สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามา ดู กิ่งองุ่นที่ผมติดตาและต่อยอดไว้นะครับ ที่ได้สายพันธุ์ดีมาจากเพื่อนๆใน YouTube นะครับ เป็นพันธุ์ลิลลี่วีเลต แล้วก็แลมโบนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับ ผ่านมาประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์เป็นบางกิ่งนะครับ ยอดเขาก็แตกแล้วนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์วิลเลตนะครับเพื่อนๆ ผ่านมาประมาณ 2 อาทิตย์ ยอดเขาก็แตกออกมาแล้วนะครับ ผมได้ทำการติดตาไว้ หลายกิ่งนะครับ พร้อมกับการเสียบยอดไว้นะครับ เป็นบางกิ่งนะครับ ตาเขาก็ยังสมบูรณ์พร้อมที่จะแตกออกมานะครับ บางกิ่ง ส่วนนี้ก็แตกออกมาอีกหนึ่งยอดนะครับ เป็นพันธุ์ ลิลลี่นะครับ ที่เสียบไว้กับต้นแบ็คโอปอนะครับ เพื่อนๆ ตาเขาก็แทงออกมานะครับ เข้าประมาณ เกือบ2 อาทิตย์นะครับ ที่ผมต่อไว้นะครับ เขาก็แตกออกมาแล้วครับ ส่วนที่ติดตาก็ตูมออกมาใกล้จะแตกแล้วครับเพื่อนๆ ต่อ ต้นไว้กับ ต้นแบ็คโอปอนะครับ ที่ผมทำการเลี้ยงต้นไว้นะครับ นี้พามาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ กิ่งที่เขาแตกแล้วนะครับ ผมได้เสียบไว้หลาย กิ่งเลยครับ หลายสายพันธุ์รวมกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวีเลตนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ ติดยากนะครับวีเลตแล้วก็ผมนำกิ่งที่ ค่อนข้างจะ ช้าไปในการเสียบยอดนะครับ คิดว่า กิ่งเขามีโอกาสติดน้อยมากครับสำหรับพันธุ์วีเลตนะครับ นี่ก็พามาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับการติดตาต่อยอดองุ่นไว้นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นพันธุ์ กิ่งพันธุ์แลมโบนะครับ ผมก็เสียบไว้หลายกิ่งเลยครับสำหรับแลมโบนะครับ ตาเขาก็ ปริออกมาครับเหมือนใกล้จะแตกแล้วนะครับ อันนี้ก็แลมโบเหมือนกันครับ ใกล้จะแตกแล้ว แลมโบนี่ผมจะเสียบช้ากว่าประมาณเกือบ1 อาทิตย์นะครับ แต่ดูความสมบูรณ์ของเขานะครับเพื่อนๆ ยอดเขาแตกออกมาแล้วนะครับพันแลมโบประมาณ 1 อาทิตย์ พร้อมกับช่อดอกด้วยนะครับเพื่อนๆ มีดอกออกมาเกือบทุกช่อนะครับ พันแลมโบนะครับ เขาติดง่ายมากนะครับในการนำมาเสียบยอดนะครับ แตกเกือบทุกกิ่งเลยครับเพื่อนๆ นี่ก็แลมโบนะครับ พันแลมโบนะครับ ผมคิดว่ามีช่อดอกออกมาเกือบทุกกิ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับช่อที่เขาก็มีช่อออกมาแล้วนะครับนี่ก็แลมโบนะครับผมเสียบไว้เยอะเลย เพื่อ ป้องกันนะครับสำหรับที่จะ ได้มีสายพันธุ์เอาไว้ใช้ต่อไปนะครับสำหรับพันธุ์แลมโบนะครับ ที่ถ้าสังเกตดีๆก็จะมีช่อดอกออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายช่อที่ชัดๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สำหรับพันธุ์แลมโบครับผมก็ต่อไว้เลยครับหลายกิ่งเลยครับเพื่อนๆสำหรับทำสายพันธุ์นะครับ ครับ อันนี้ก็แลมโบนะครับเพื่อนๆคิดว่าก็มีช่อดอกออกมาเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ยังไม่ชัดนะครับ อันนี้ผมก็ ต่อไว้เหมือนกันพันธุ์แลมโบนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะเห็นชัดนิดนึงนะครับ มีช่อ ดอกออกมานะครับเพื่อนๆอยู่ด้านในนะครับเป็นช่อ ค่อนข้างจะเห็นชัดเลยนะครับสำหรับพันธุ์แลมโบแล้วก็ติดง่ายมากนะ ประมาณ1อาทิตย์เองครับเพื่อนๆผมทำช้ากว่ากิ่งอื่นนะครับเพราะได้รับกิ่งมา ทีหลังเขานะครับสำหรับพันธุ์แลมโบ นี่ก็ติดพร้อมจะมีดอกออกมาด้วยนะครับเพื่อนๆผมพามาอัปเดตให้เพื่อนๆสำหรับการที่จะขยายพันธุ์เมื่อเราได้กิ่งองุ่นมา จากที่อื่นนะครับเราก็นำมาเสียบและติดตาไว้กับต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับเพื่อเหมือนการฝากเลี้ยงเขาไว้นะครับเพื่อรอให้กิ่งเขาได้เจริญเติบโต และเราก็สามารถนำมา เป็นตาเพื่อต่อกับ องุ่นป่าหรือต้นพันธุ์ที่เรามีอยู่นะครับเราก็จะได้สายพันธุ์ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพันธุ์แลมโบพันธุ์วิลเลตนะครับรวมอยู่ใน กับ ของแบ็กโอปอนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับต้น ตอเก่าที่ผม เสียบติดตาไว้ครับตาเขาก็แตกแล้วครับเป็นบางกิ่งนะครับเป็นพันธุ์ลิลลี่ เป็นพันธุ์ แลมโบนะครับ ตาเขาก็ใกล้จะแตกออกมาเกือบทุกตาแล้วนะครับเพื่อนๆตาเขาก็ใกล้จะเริ่มแตกออกมาแล้ว ปูดออกมาประมาณอันนี้ก็1อาทิตย์กว่าๆนะครับ บางกิ่งก็พร้อมจะแตกนะครับคิดว่าคงจะได้มีสายพันธุ์เอาไว้ใช้กัน อีก 2-3 สายพันธุ์นะครับผมก็พามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับผมต่อไว้กับตอเก่าแล้วครับ ตอองุ่นที่ผมปลูกต้นแรกเลยครับ คือเป็นองุ่นทำไวน์ มาจากต่างประเทศนะครับที่เพื่อนชาวต่างชาติให้ผมมานะครับผมเขามาปลูกไว้ จะรู้สายพันธุ์และก็นำสายพันธุ์ดีที่เรามีอยู่มาต่อไว้นะครับ เพื่อขยายพันธุ์เอาไว้ใช้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็น ต่อ เสียบยอดไว้นะครับ เป็นพันธุ์เลมส่วนมากจะเป็นแลมโบนะครับ ต่อไว้กับ เฟนซิตเลนครับที่อยู่บนค้างนะครับ บางกิ่งก็ตาก็เริ่มปูดออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมถ่ายช่วงเย็นอาจจะมืดนิดนะครับ ย้อนแสงนะครับ มีหลายกิ่งแล้วครับที่ผมทำไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็พันธุ์แลมโบนะครับ คิดว่าอีกไม่น่าจะเกิน วันสองวันนี้ตาเขาก็น่าจะเริ่มแตกออกมาเกือบทุกกิ่งนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับองุ่นสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ในอากาศที่ร้อนนะครับ พืชอย่างอื่นอาจจะขาดน้ำหรือว่าเหี่ยวเฉาตายแต่องุ่นครับ เมื่อเรา มีแดดจัดทั้งวันหรือสภาพอากาศเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ขององุ่นนะครับ ข้อดีของการปลูกองุ่นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็เลี้ยงกิ่งเลี้ยงต้นไว้นะครับ เป็นเฟมซิตเลตนะครับ อันนี้ก็ผมก็ชำกิ่งแล้วก็แตกออกมาครับเป็นเฟมซิตเลตนะครับ เพื่อจะรอวันให้กิ่งใหญ่ผมอาจจะเอาสายพันธุ์แลมโบหรือลิลลี่มาเสียบหรือชัยมัดแคทนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นชัยมัดแคทนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ในกระถางครับ กิ่งเขาก็สมบูรณ์ดีครับ สะสมอาหารไปด้วยแล้วก็เลี้ยงกิ่งไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นพันธุ์ ชัยมัสแคทนะครับ ดูครับมีดอกด้วยครับ พันธุ์แลมโบครับ เสียบไว้กับ องุ่นป่านะครับ ประมาณ1อาทิตย์เองครับ ก็ออกดอกมาแล้ว พร้อมกับแตกยอดออกมานะครับ ค่อนข้างติดง่ายนะครับ สายพันธุ์แลมโบครับ นี่ก็ ต่อยอดผสมไว้กับชัยมัสแคทนะครับ นี่ก็เป็นกิ่งชัยมัสแคทนะครับ ที่ผมเสียบไว้กับตอป่านะครับ ต้นตอป่านะครับ กะจะเลี้ยงดู ลูกแล้วก็กิ่ง ถ้าเรามันสมบูรณ์เราก็จะเก็บไว้ดูลูกนะครับ ค่อนข้างติดง่ายครับ ใช้พาราฟิล์มในการต่อจะทำให้กิ่งค่อนข้างติดเร็วนะครับ เพราะว่าเขาจะย่อยสลายไปเองนะครับ แล้วก็กิ่งไม่มีการบีบรัดจนเกินไปนะครับ ผมคิดว่ามันติดง่ายนะครับสำหรับการใช้พาราฟิล์มในการ ต่อยอดหรือ ติดตาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นตอป่าเสียบไว้กับ กิ่งของชัยมัสแคตนะครับ เขาก็เจริญเติบโตพอประมาณครับไม่ถึงกับเร็วนะครับเพราะช่วงนี้อากาศร้อน อันนี้ก็เป็นพันธุ์แลมโบนะครับที่ผมต่อยอดไว้กิ่งแก่กับกิ่งแก่จะค่อนข้างจะออกช้ากว่ากิ่งอ่อนกับกิ่งแก่ต่อกันนะครับ เมื่อผมสังเกตดูเขาก็ ติดแต่อาจจะออกช้ากว่านะครับ นี่ก็มีมดเข้ามาอีกนะครับ เป็นปัญหาสำคัญของ เพี้ยไฟหรือว่าไร เพี้ยแป้งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น พันลิลลี่นะครับที่ผมติดตาไว้ก็แตกออกมาแล้วครับเข้าประมาณนี้ผมติดไว้ประมาณ2อาทิตย์ได้แล้วครับตาเขาเพิ่งจะเริ่มแตกออกมาครับ ติดไว้กับต้นของชัยมัสแคทนะครับ ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นพันแลมโบนะครับที่ผมต่อไว้ทีหลังครับ ภาพเขาจะไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะฮะถ่ายช่วงเย็น อันนี้ก็เป็นต้นเก่าที่ผม ต่อไว้รุ่นแรกๆนะครับ กิ่งเขาก็ติดดีเจริญงอกงามดีเลยครับ เป็น ต้นสายพันธุ์ชัยมัสแคป เกือบทั้งหมดนะครับ ที่ผมต่อไว้ ผมใช้พาราฟิล์มในการพันแผลนะครับทำให้เขา ค่อนข้างติดง่ายครับและสะดวกในการ ต่อกิ่งหรือติดตามากครับพาราฟิล์ม เราไม่จำเป็นต้องมาแกะ เขาออกนะครับเพราะถึงเวลาเขาก็จะย่อยสลายหรือฉีกขาดไปเองครับทำให้เนื้อแผลนั้นไม่เกิดการบีบรัดนะครับ ทำให้แผลประสานได้เร็วนะครับและสะดวกรวดเร็วครับ นี่ก็เป็นต้นพันธุ์ที่ผมทำไว้นะครับตอนนี้ หลายกิ่งหลายต้นเลยครับ นี้พาเพื่อนๆมาอัปเดต ดูองุ่นก่อนนะครับไว้โอกาสหน้า คลิปต่อไปผมก็จะพามาดู ช่วงที่เขาเจริญเติบโตหรือกิ่งเขา เริ่มติดผลนะครับในการเสียบยอดไว้นะครับอาจจะเก็บไว้เป็นบางพวงนะครับเพื่อดูสายพันธุ์นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม หรือเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อไปในครั้งหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ